มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพรบโอนงบประมาณรายจ่าย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปดจุดแปด หมื่นล้าน ราชกิจจาเผยแพร่พรบโอนงบประมาณรายจ่าย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปดจุดแปด หมื่นล้านบาท มีผลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาเยียวยาจากโรคโควิด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่าย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของหน่วยรับงบประมาณบางรายการ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่าย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นไว้ โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ทางนี้ให้โอนงบประมาณรายจ่ายจำนวน แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ของหน่วยรับงบประมาณตามรายการดังนี้ ไปตั้งไว้เป็นงบประมาณรายจ่ายสำหรับงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนอกจากนี้นะคะยังมีการระบุเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือ โดยที่การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขยายวงกว้าง ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ แม้ว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อไว้ได้แล้วในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตภายหลังการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโรคของรัฐบาล ซึ่งการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถือเป็นภัยพิบัติสาธารณะที่ร้ายแรง ส่งผลกระทบต่อประชาชนและระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม รัฐบาลจึงมีภารกิจเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาบรรเทาและเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ประชาชน สังคม และระบบเศรษฐกิจ โดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือว่าจำเป็นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จนส่งผลให้งบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นที่ตั้งไว้จำนวน เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ไม่เพียงพอรวมทั้งอาจมีเหตุฉุกเฉินจำเป็นจากสถานการณ์ภัยแล้ง หรือว่าสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหลือของปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงมีความจำเป็นต้องโอนงบประมาณรายจ่ายที่หน่วยรับงบประมาณต่างๆ ได้รับจัดสรรตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรอง จ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็น เพื่อนำไปใช้จ่ายสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาและเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคดังกล่าว รวมทั้งกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือจำเป็นอื่นๆ ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ